สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามาเล่นกันอยู่รามคำแหง 2 นะครับ แถวๆ กิ่งแก้ว ก่อนจะขึ้นเวทีก็เลยย่างหาเลาะแนวกินเนาะ เพราะว่าผมอยากลองลดน้ำหนักเบิ่ง แต่ว่าจักสิสำเร็จบ่สำเร็จเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยตั้งใจว่าสิกินผลไม้ ก็เลยย่างเลาะหาผลไม้ไปเรื่อยๆ เขามันมีอยู่สองตลาด นี่ตลาดแรกครับ ย่างมาเลาะเบิ่ง หาไปเรื่อยๆ ผลไม้มีหยังแน่เนาะ ตั้งใจอยากกินบักพร้าวนั่นล่ะ บักพร้าวเผา ผมก็กิน บ่ได้กินข้าวมามื้อหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็รู้สึกว่าดีขึ้น ย่างได้คล่องขึ้นอยู่ ว่ารู้สึกว่าปล่อยให้เจ้าของน้ำหนักหลายเกินไป ข้างๆ ก็มีพุ้น มีแต่แนวๆ อ้วนๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น ของหวานเต็มอากลาก ไปเรื่อยๆ ครับ มาลุ้นกันว่ามันสิมีผลไม้ขายบ่ นี่มาฮอดบักพร้าวเลย ก็เลยถามเขาเจ้าว่า ขายเป็นลูกบ่ครับ บ่ ว่าซั่น เพิ่นว่า
ไม่ขายเป็นลูกเหรอครับ
เพิ่นบ่ขายเป็นลูก เพิ่นขายเป็นน้ำ
ขายเป็นลูกไหม
พวกล่ะ เฮ็ดเป็นน้ำจังซี่
ขายเป็นลูก
ขายเป็นแก้ว แก้วละ 30 บาท ก็เลยตั้งใจว่ากินเพราะว่าน้ำตาลหลาย เพราะว่าต้องลดค่าน้ำตาลลง ย่างหาเลาะผลไม้มันสิมีบ่เนาะ ตลาดนี่เนาะ เป็นคล้ายๆ ตลาดนัดครับ พวกล่ะ บักหอยปิ้งก็มี ไข่ของโปรดคือกันเด้ ไข่นี่ ไข่เขานี่ หลายอย่างหลายแนวในตลาด นี่คือของโปรดผมเลยครับ เป็ดย่างนี่คือของโปรดผมที่สุด แต่ว่าผมต้องอดใจไว้ บ่ทันกิน เพราะว่าต้องลดน้ำหนักก่อน ก็บ่แม่นลดให้จ่อยให้ผอมดอก เอาให้มันคล่องจักหน่อย พุ้นของผัดของทอดมันอีหยังแน่พุ้น โอ้ ผัดไทยตำบักหุ่ง มีแต่ของโปรด ทอดหอย พุ้นล่ะ ต่อไปมันอีหยังพุ้น โอ้ ของนี่ก็ของโปรดคือกันเด้อครับนี่ หวงไข่ไก่นี่ ไก่ปลดระวางนี่ ก็บ่กล้ากินครับ บ่ทันกิน ทดลองลดเบิ่งก่อน มันสิได้บ่เนาะ ลดน้ำหนักนี่เนาะ ลดยากเหลือเกิน คือน้ำหนักล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างหาผลไม้ พุ้นล่ะ ผัดไทยเต็มอากลากอยู่ เขาเจ้าคือจะขายดิบขายดีเนาะ มาฮอดร้านผัดไทย พุ้นล่ะ อีหยังแน่พุ้นล่ะ ขนมจีบ ขนมจีบ อันนี้กล้วยปิ้งครับ อันนี้ของโปรดคือกันครับนี่ มักคือกันกล้วยปิ้งใส่น้ำ เขาเจ้าสิมีน้ำราด หวานๆ แซ่บๆ โอ้ แซ่บของเขาเจ้าอยู่กล้วยปิ้ง กล้วยทับเขาเจ้าละ 10 บาท ไม้ละ 10 บาท น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มราดให้ พุ้นล่ะ ทอดไก่ ไก่ทอด เต็มอากลาก โอ้ เป็นตาแซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอดเอาซะก่อน นี่อีก มาพ้ออีกแล้วครับ ร้านแมงทอด พุ้นล่ะ หัวกุ้งทอด อีหยังแน่ ตั๊กแตนทอด จีโปมใหญ่ทอด อันนี้อีหยังนี่ แมงอันนั้นบ่ แมงจักจั่นทอด พุ้นล่ะ ด้วงทอด โอ้ หลายอย่างครับ นี่ร้านปลาหมึก โอ้ โตบักใหญ่ 25 บาท ป๊าด 25 บาท มันก็โตใหญ่แท้พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาซื้อกินตัวเนาะ แต่ว่าหาบ่กินดอก นี่ขนมอิหยังผมจำบ่ฮู้จักคือกัน มาฮอดขนมอิหยังนี่ครับ ถังแตก อันนี้แฟนผมมักกินครับ คิดฮอดแฟนทันทีเลย แฟนไปญี่ปุ่น อันแม่นมาเพิ่นก็สิซื้อกินละวะเนี่ย คือยังข้าวจี่นี่แม่นอิหยังเนาะ ขนมหยังนี่ แปลกๆ ใหม่ๆ บ่ฮู้จัก รุ่นเฮามีแต่ผัดหมี่ใส่อันใบตองกล้วยแท้แล้วตะกี้ ใส่โจก โอ้ มาพ้อแล้วครับ ผลไม้ แต่ว่ามันน้ำตาลมันหลายครับ บักองุ่นพันธุ์อิหยังนี่ คือเขียวๆ นี่ เคยกินอยู่ มันหวาน หวานบักคักเลย บ่กล้ากินหลายครับ น้ำตาลมันหลาย แล้วของเป็นโรคเบาหวาน อันนี้ก็ผลไม้คือกันครับ บักส้ม บักสอย บักม่วงส้ม บักม่วงหยังใส่แจ่วกินบ่ได้คือเก่า ย้านขี้แตกขี้แตน <laughs> โอ้ล่ะ มีฮอดบักต้อง ยามนี้ก็ยังมีบักต้อง เขาเจ้าใส่ห้องฟรีซไว้บ่ครับ มันคือมีบักต้อง พวกล่ะ บักยมดอง บักหยังเนี่ย เต็มอากลากอยู่ แต่แซ่บน้ำลายไหล เว้าแล้วก็น้ำลายไหลครับเขาเจ้า พวกล่ะ ร้านนี้ก็คือกันพวกล่ะ บักม่วง บักอีหยังเนี่ย เต็มอากลากหลายครับ ทั้งพากไปทั้งเมีย เอาไลน์ ส่งไลน์มาดังปิ้งปังปิ้งปัง พ่อแม่พี่น้อง เอ๊ะ หอยดองพุ้นล่ะ โอ้ มาคือส่งไลน์มาครับ มาพ้อบักพร้าวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถามอีก เขาเจ้าบ่ขายอีก เขาเจ้าขายเป็นน้ำอีกบักพร้าว เอามาขายยากขายยะเย็นคักแท้บ้านนี่แหม บ่มีจ้อยตลาดนี่ ตลาดแรกบ่มีเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ บ่มีตลาดนี่ เอา บ่มีแนวนั้นก็ไปหาซื้อน้ำแข็งไว้ได้กินซะแล้ว ซื้อน้ำแข็ง
5 บาทเนาะ
10 บาท 10 บาท นี่ 5 บาทครับ 5 บาทก็ได้หน่อยแท้เนาะ แม่ค้าขออีกจัก 10 จัก 5 บาทเนี่ย เพิ่นสิตักให้ใส่อีก 5 บาท เป็น 10 บาทพอดี
เอาอีกสัก 5 บาท
โอ้ล่ะ มันหน่อยโพด เอาใส่ กินบ่อิ่ม น้ำแข็ง 5 บาท ว่าจะหมดขึ้นเนาะ ตักใส่อีก 5 บาทเป็น 10 บาท 10 บาทพันล้นกระติกเด้อพ่อแม่พี่น้องบัด มีแต่แนวบ่พอดีเนาะมนุษย์นี่เนาะ <laughs> 10 บาทเต็มถุงหมอกปอกล้นกระติกแท้ๆ
ขวดหนึ่ง มีน้ำ
มาที่นี่ก็เกือบลืมน้ำ เลยบอกว่าน้ำขวดหนึ่ง 5 บาท โอ้ย 10 บาท น้ำขวดละ 10 บาท ตลาดนี่ก็เลยได้ตั้งแต่น้ำพ่อแม่พี่น้อง น้ำกับน้ำแข็ง ย่างมาซื้อบ่มีผลไม้จ้อย บ่มีบักพร้าวเลย ผิดหวังคัก อ้าว มาเบิ่งกันว่าตลาดข้างหน้ามันสิมีบักพร้าว มีผลไม้ขายบ่พ่อแม่พี่น้อง